อ่ะไหนๆก็มานะก็ไป test สิครับผมรออะไรล่ะจ๊ะ พี พี Auto Car จัดให้ สวยสดงดงามอ่ะพี่ถอยได้นะ พี่บาตามสบายครับพี่ ไปลองไป test อย่างที่ชอบเลยนะครับผม Honda Jazz ปี สองพันหก นะครับ Auto นะพวงมาลัยตัวนอกแล้วก็เป็นปรับเจ็ด speed ด้วยแล้วก็เป็น วี เทค มาพร้อมกับล้อ ที สามสิบเจ็ด
Wow.
คันนี้ สิบสี่ ห้า โอ้โหแม่เจ้าโวยนะครับผม <laughs> มาพีพีแล้วขาครับผมต้องเลยลองรถครับ ชอบไหม เอาคันนี้เลยเหรอชอบมากเลยเสื้อก็เขียวข้างนอกจะเป็นเหลืองอีก อ่ะไปทำสัญญากัน นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องทีนิวสตาร์ทรถให้พี่ดูอีกทีสิ ไม่มีหมกเม็ดลูกค้านะครับผมเราก็เช็คกันตามจริงเลยนะครับผมอ่ะนิดนึงสตาร์ทรถหน่อย มาดูกันครับว่าน้ำวนน้ำดันกันยังไงเอานี่ใส่ summer coolant มาด้วยนะ เนี่ย น้ำนิ่งวนสวยไม่ใช่แต่แล้ว ภูเขาไฟระเบิดก็ไม่ไหวแล้วนี่ก็ไม่ใช่แล้วอันนี้ฝาเฝอไปแล้ว อ่ะ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็สักเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน อ่าเรียบร้อยนี่นิว ปิดฝาทำสัญญา thank you ขอบคุณครับ อ่าเรียบร้อยแล้วทีมงานหน้าหวานของเราส่งรถให้คุณพี่เขาหน่อยพี่ปอสวัสดีเดินทางปลอดภัยคุณพี่สวัสดีครับเดี๋ยวไหนไปปานเดี๋ยวไปปานแล้วไปหา ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวดูท้ายพี่เขาหน่อย เดินทางปลอดภัยพี่ จบสดกันไป อย่างเรียบร้อยโอ้โหเสียงสตาร์ทสวัสดีครับสวัสดีพี่เดินทางปลอดภัย เสียงสตาร์ทนี่ หวานเจี๊ยบนึกว่านึกว่าน้ำหวานเฮดูบอยฮะอะไรมันจะเจี๊ยบเจี๊ยบขนาดนี้นะครับผม ทีมงานหน้าหวานเราบริการกันอย่างเต็มที่เลยนะครับยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับที่มาซื้อ Accord เราก็กำลังตรวจเช็คให้อยู่นะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีพี่โอ้โหเดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ ตัวเล็กชอบเลย ตอนเล็กบอกกลับบ้านเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีพี่บาทของครับพี่เดินทางปลอดภัย แหม่ยังจำเลย สวยจัดประหลัดบอกพี่บาทมาไม่พูดจาครับบอกว่าน้องใส่ถุงมาเลยกลับบ้านบริการดีรถสวยตรงปก เรียบร้อยอย่างแจ่มๆเลยนะครับผม อ่ะวันนี้ฉลองเดี๋ยวมี Accord คันหนึ่ง ปิดได้เลยวันนี้
เหลือสองขอสองโลอะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะลุกกุ๊ก โอ้โหเรียบร้อยนะฮะ มาพีพีโตคาครับผมต้นให้รถสวยครับ
ข้าวไก่ก่อน
ขอบคุณครับ